สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยน password นะครับใน MetaMask นะครับ อันดับแรกนะครับนะครับ เข้ารหัสนะครับ MetaMask เนาะเข้า MetaMask เข้ารหัส MetaMask นะครับ แล้วเข้าไปที่ฟันเฟืองขวามือสุดนะครับ ตั้งค่านะครับ นะครับ กดไปที่ Security and, and Private ครับตัวที่สองนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับขึ้นเขาจะขึ้นมาหน้านี้เลื่อนขึ้นไปครับ ให้กดไปตรงคำว่า change นะครับ change อ่า change password เนี่ยครับ นะครับ change password นะครับกดเข้าไป นะครับเขาจะขึ้นมาหน้านี้ ให้ใส่ password เก่าเรานะครับ password เก่า นะครับ password เก่าไปก่อนนะครับ แล้วกด confirm นะครับเขาก็จะให้เราใส่ password ใหม่นะครับก็ใส่ password ใหม่ครับช่องบนเนี่ย new password นะครับกับ confirm password นะครับแล้วกดเนี่ยช่องสี่เหลี่ยมให้เป็นถูกนะครับ อ่า นะครับอ่าตรงเนี้ยอ่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ เราลองเปลี่ยนดูนะครับ นะครับอ่า ใส่ไม่ต้องยากมากนะครับ ใส่ง่าย ๆนะครับ นะครับอ่าใส่ให้ตรงกันสองช่องจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วกด reset password เลยครับ นะครับ อ่าเขาจะทำการเปลี่ยนให้นะครับ ขึ้นมาหน้านี้รอสักแป๊บหนึ่ง จะหมุนช้าหมุนเร็วหรือจะเร็วจะช้านะครับ ในระบบเนี่ยมันอยู่ที่เน็ตด้วยนะครับ ตอนนี้ผม ใช้เน็ตระบบเนาะเพราะอยู่ข้างนอกนะครับ ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ Again this shouldn't นะครับ this shouldn't take long นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้เวลานานสักนิดอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่คือการนี่คือการเปลี่ยน password นะครับ ก็ จากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็เรียบร้อยครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม